สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนาจะมาพาน้องนะคะพลูกินหมากด่างเหลืองกระถางนี้นะจับขึ้นหลักนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆถามมาว่ามีวิธีการทำหลักที่แบบง่ายแบบง่ายมากๆอ่ะมากถึงมากที่สุดไหมแล้วก็วันนี้มนาเห็นน้องเห็นไหมคะ พลูกินหมากด่างเหลืองของมนาเนี่ยเขาเริ่มแบบเนี่ยมนาเลี้ยงแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็เริ่มเลื้อย เลื้อยแล้วอะเขาเลื้อยแบบเยอะแล้วอะตอนที่รับมาครั้งแรกอะนะคะเขามีอยู่ประมาณ สองสาม ใบเองนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็แบบว่าแทงยอดออกมาเยอะมากเลยแล้วเวลาเราไม่จับทำหลักเนี่ยใบที่เขาเริ่มจะเกิดใหม่เนี่ยเขาก็เริ่มเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะก็คิดว่าคงจะต้องเอาน้องจับตั้ง แหงนขึ้นจับขึ้นหลัก วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำหลักแบบง่ายมากถึงมากที่สุดที่มีเพื่อนๆถามมานะคะโดยใช้จากวัสดุเหลือใช้ที่มีเท่าที่มีจริงๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามะนาจะทำหลักเจ้าพลู กินหมากด่างเหลืองยังไงนะคะเดี๋ยวเราตามชมกันในคลิปนี้นะต้นนี้เนี่ยสวยแหละมะนาชอบตรงความด่างเขาว่าเขาจะมีความด่างแค่ตรงช่วงตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่น่ารักไปอีกอีกแบบหนึ่งเนาะสำหรับพลูกินหมากด่างเหลืองนะคะมาเดี๋ยววันนี้เรามาทำหลักกันดีกว่าจ้า วิธีการทำหลักง่ายๆถึงง่ายที่สุดของมนาในวันนี้นะคะก็จะเตรียมแค่เพียง นี่เลยการเสียบลูกโป่งสองอันนะคะ แล้วก็ตาข่ายพลาสติกที่เป็นรูใหญ่เนี่ย มะนาวเหลือเศษอยู่แค่นี้ก็จะใช้แค่นี้นะคะเท่าที่เหลือนะก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยวิธีที่ง่ายๆเพื่อนๆอาจจะบอกว่าหืมก็คิดได้เนาะ ก็เนี่ยค่ะเอา เอาตัว ก้าน ก้านของลูกโป่งอะเสียบลงไปแล้วเราก็แทงขึ้นแทงลงแบบนี้ นี่แหละง่ายป่ะบอกแล้วว่าง่าย ง่ายถึงง่ายที่สุด อีกอันเนี่ยค่ะพอแทงแบบนี้เสร็จก็แทงอีกฝั่งหนึ่ง ให้เขาอยู่ใน ในช่องที่ ใกล้เคียงกันนะเพื่อความสวยงาม แล้วเราก็แทงขึ้น อาจจะแบบ อาจจะแบบง่ายไปนิด แต่ก็ ก็มันสะดวกอะ คือมะนาวมองว่าวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ที่ค่อนข้างจะสะดวก แล้วก็ แล้วก็ง่าย เอาง่ายๆแบบนี้เลย พอเสร็จแล้วใช่ปะ เราก็มาจัดตำแหน่ง อันนี้ของเหลือใช้เลยนะ เราก็มาดึงให้เขา ให้เขา มีความสวยงาม เสร็จแล้วก็มา เอากระถางของเรามา แล้วก็ เอาหลัก จัดตำแหน่งเขามันน่าจะวางตรงกลางเลยนะ นี่ เวลาเราเสียบลงไปเนี่ย เพื่อนๆก็จะ เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตรงส่วนยอดเนี่ย เขาจะมายึดกับหลักตรงช่วงไหนนะ ถ้าเราคิดว่า เราจะปรับหรือเราขยับนะคะ เราก็แค่ เนี่ย กระเถิบ ขยับ ค่อยๆขยับลงมา แค่นี้ หลังจากที่เราวางหลักได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราก็เอาน้องภูจับขึ้นหลัก นี่แบบนี้ แล้วเราก็เตรียมนะคะ ลวดที่จะใช้ยึดต้นไม้นะ อันนี้เป็นลวดยึดต้นไม้นะคะ ก็จับน้องขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วก็ เอาลวดนี้ ยึดลงไป อันนี้มันอาจจะไม่ได้ผูกนะคะ ใช้วิธีการยึดโดยเอา นี่เลย เอาเขา เอาเขาแบบพันอยู่กับเนี้ยแค่เนี้ย น้องจะได้ไม่ ไม่บาดเจ็บ อ่ะ มายึดข้างบนอีกอันหนึ่ง อันนี้ ก็ยึดไป ง่ายไหม ง่ายมาก มากถึงมากที่สุด แค่นี้เองจ้ะ ไม่ผูก ไม่ ไม่ดึง ไม่รั้ง ให้เขาได้มีอิสระ นิดนึง แค่นี้จ้ะ เป็นอันเสร็จสิ้นการทำหลักแบบง่ายมากถึงมากที่สุดของมะนานะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการทำหลักง่ายๆเพื่อที่ให้เขาเนี่ย เอ่อยอดเขาอะค่ะไม่เลื้อยไปกับพื้นเพื่อที่ให้เขายอดเขาได้เติบโตนะ อันนี้ถามว่าสุดปลายละ ยังไงเดี๋ยวมะนาก็ต้องต่ออยู่ดีแต่ว่าอันนี้มาแค่เพียงแนะนำวิธีการทำหลักง่ายๆนะคะแล้วก็มะนาก็คงให้เขาอยู่บนหลักนี้อีกสักระยะหนึ่งแหละแล้วก็เดี๋ยวค่อยขยับขยายเขาอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะในการทำหลักง่ายๆเพื่อนๆจะเห็นว่าทำง่ายมากเลยแค่มี เอ่อเพียงแค่ก้านลูกโป่งแล้วก็ตาข่ายพลาสติกนะคะหรือว่าจะเป็นตัว ไม้ก็ได้นะคะไม้ไม้ลวกไม้อะไรก็ได้นะแล้วก็ตาข่ายพลาสติก อันนี้ก็เป็นการทำหลักได้แบบง่ายๆแล้วก็ก็เป็นหลักที่สวยงามนะคะให้น้องได้เติบโตอยู่บนหลักนี้ก่อนอีกสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยับขยายเขาอีกทีนึงนะคะนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงในการทำหลักให้กับไม้เลื้อยของเราแบบง่ายๆสไตล์มะนา ยังไงเพื่อนๆลองทำตามดูหรือว่าเอาไปปรับใช้ดูก็ได้นะคะเพราะว่าถามมาว่าเอาขอแบบง่ายมากถึงมากที่สุดมะนาก็ว่านี่ก็น่าจะง่ายมากถึงมากที่สุดแล้วล่ะสำหรับวิธีการทำหลักไม้เลื้อยแล้วก็ ไม่ขี้เหร่นะก็สวยอยู่ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของมะนานะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ครั้งหน้าถ้ามะนามีเทคนิคดีๆหรือว่ามีต้นไม้อะไรจะมาแนะนำนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำกันในคลิปถัดๆไปนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนคลิปของมะนาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้าอันนี้คือพลูกินหมากด่างเหลือง